เรากลับมาในช่วงนี้ก็มีข่าวทำร้ายร่างกายนะครับคุณภิญโญ พงศ์เจริญนะครับนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับถูกทำร้ายร่างกายวันนี้เวลาประมาณสัก สิบโมงนะครับ
ครับ
ทางด้านของคุณภิญโญก็บอกนะครับว่าตอนนั้นขับรถไปคนเดียวครับจะไปบันทึกเทปรายการที่สถานีเคเบิลทีวีช่องสุวรรณภูมิที่อาคาร ที พี ไอ Tower นะครับถนนนราธิวาสราชนครินทร์และช่วงที่นำรถไปจอดที่บริเวณ ปั๊มนะฮะปั๊มน้ำมันซึ่งเป็นที่จอดรถของอาคารระหว่างที่กำลังลงจากรถก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ก็ รูปพรรณสันฐานสวมเสื้อ กางเกงสีดำสวมหมวกกันน็อกสีขาววิ่งมาหาคุณภิญโญอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ ระดมต่อยเข้าที่ใบหน้านะครับ หกเจ็ดหมัด
อื้อหือ
นะฮะคุณภิญโญก็ล้มลงเลือดไหลออกมาเต็มใบหน้านะฮะหลังจากนั้นผู้ชายคนนั้นก็รีบวิ่งไปซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งติดเครื่องรออยู่แล้วก็ขับหนีออกไปนะครับ
อืม
หลังจากนั้นก็มีพลเมืองดีนำตัวคุณภิญโญส่งโรงพยาบาลเซนหลุยนะครับหมอก็ดูแล้วก็อาการก็ไม่ร้ายแรงนะครับบาดแผลไม่ลึกเพียงแต่บอบช้ำหน้าบวม แล้วตัวคุณภิญโญก็ไปแจ้งความที่สน.ทุ่งมหาเมฆมีหลักฐานสำคัญนะครับเป็นเอกสารที่คนร้ายทำตกไว้
ครับ
ขณะวิ่งหลบหนีนะครับเอกสารนั้นเป็นแผนที่ของบริเวณสถานที่จอดรถนี่ฮะ ก็นี่แหละฮะประมาณว่านี่มาดักรอตรงนี้นะแล้วจะมาชกคุณภิญโญนะแผนที่มาดักรอเพราะคงจะรู้ว่าคุณภิญโญจะต้องมาบันทึกเทปนะครับแล้วก็มีพยานแถวนั้นบอกว่าสองคนนั้นมารออยู่นานแล้วนะครับคุณภิญโญบอกว่าผมมุ่งไปที่ปมประเด็นการเมืองเพราะล่าสุดได้แสดงความเห็นทางสื่อเรื่องที่
อืม อืมอืม
ดี เอส ไอ ออกหมายจับเนนคำนะฮะนายวีรพลสุขผลนะครับ แต่ขณะเดียวกันยังมีคนที่ ยังไม่ถูกออกหมายจับเช่นนักโทษหนีศาลที่ยังหลบหนีอยู่ในต่างแดน
ครับ
ทำไมไม่ออกหมายจับบ้าง นะฮะ
อืม
รวมถึง ทำนายการเมืองนะครับคุณภิญโญเล่านะฮะ
อืม
บอกว่าเท่าที่ดูเนี่ยมันน่าจะเป็นประเด็นการเมืองประเด็นการเมืองก็มีสองเรื่อง
ครับ
เรื่องที่ผมได้วิพากษ์วิจารณ์กรณีเนนคำแล้วก็เทียบเคียงกับ นักโทษหนีศาลคนหนึ่งอยู่ต่างแดน
อืมอืม
ทำไมไม่ถูกออกหมายจับทำไม ดี เอส ไอ ไม่ไม่กวีกวาด
อืม
อืม
แบบจัดการเนนคำนะฮะอีกเรื่องหนึ่งทำนายการเมืองที่บอกว่าการเมืองช่วงนี้จะค่อยๆแรงขึ้นและจะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมนี้นะครับที่ผ่านมาผมก็ทำนายเรื่องการเมืองมาโดยตลอด
ครับ
ไม่ไม่ค่อยทำนายเรื่องส่วนตัวให้ใครจึงคิดว่าเป็นเพราะปมการเมืองแน่นอนนะฮะทางตำรวจก็ยืนยันจะเร่งติดตามสืบสวนนะครับ และผมก็จะช่วยคิดว่าน่าจะเป็นใครบ้างนะฮะแต่เป็นคนที่ชื่นชอบฝ่ายรัฐบาลหรือไม่ยังไม่รู้แต่ที่แน่ๆไม่น่าจะเป็นการทำร้ายผิดคน และเมื่อหลายปีก่อนผมก็เคยโดนปองร้ายแต่ไม่ถึงตัวนะครับก็ประเภทเอาพวงหรีดไป ไปวางเอาไว้ให้เอาสิ่งปฏิกูลมาราดรถอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แต่คราวนี้เห็นไหมชกจนหน้าบวมปูดเลยนะฮะ
อื้อหือ
นี่แหละฮะ
เสื้อสีขาวนี่เปื้อนเลือดเห็นชัดเลยนะ
เออ
ครับ
นี่นะฮะโหนโหนทำนายแบบโอ้โห โหนทำนายแล้วอาจจะไม่ชอบ
อืม
ไม่ชอบคำทำนายหรือเปล่า
อืม อืม
เจ้าตัวเขาสงสัยแบบนั้น
ครับ
เออ
เนี่ยฮะ
นี่โอ้โห
คือความคิดเห็นทางการเมืองไม่ตรงกันเนี่ยก็ ต้องใช้เหตุผลไม่ใช่ว่ามาใช้ความรุนแรงแบบนี้เนี่ย
อืม
มัน
นี่คุณบรรจงกำลังพูดให้คนชกฟังใช่ไหม
มันไม่ถูกไง ครับ
อืมแล้วแล้วคุณบรรจงพอเดาออกไหมว่าเทียบเคียงกับใครอะที่หนีคดี
ใช่
พอเดาออกไหม
เขาเดาออกทั้งประเทศแหละแหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน